สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมท่านมาอยู่ที่วัดปราสาทแห่งนี้เรามาขอโชคกับแม่ตะเคียนสองพี่น้องก็ตรงนี้มีหลายๆท่านหลายๆเพจที่เข้ามาทำตรงนี้วันนี้เนี่ยเราพาท่านผู้ชมท่านมาขอโชคแต่วันนี้เนี่ยด้านในนี้ปิดมืดหมดเลยท่านที่ น่ากลัวพอสมควรเพราะว่ามันมืดเนาะแล้วก็ด้วยประวัติตรงนี้ด้วยนะเป็นเป็นพื้นที่เก่านะครับเราเดี๋ยวเราไปขอโชคกับแม่ตะเคียนกันสาธุ สาธุขอโชคขอลาภแม่เด้อสาธุ อันนี้ก็ได้ไหม โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามา ลองเสี่ยงโชคกับอันนี้ดูท่านผู้ชมสาธุ ก่อนที่เราจะไป ขอโชคกับที่ขอนแม่ตะเคียนท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา ลองตรงนี้ก่อน นะครับหลุดมาแล้วท่านผู้ชม
เลขอะไร
สี่ เลขสี่ครับ เลขหกนะครับ อ้าว เลขหกอีก หกก็เป็นเก้าได้อาจจะเป็นหกเก้าก็ได้ เนาะ สี่หกหกหรือสี่หกเก้า เดี๋ยวให้ออง ไปลองเขย่าเซียมซีดู เดี๋ยวดูอองเขย่าเซียมซีท่านผู้ชม ดูกันอองอองชอบเขย่าเซียมซีแล้วก็จะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะท่านผู้ชม เลขอะไรออง
หนึ่งหนึ่ง
ฮะ
หนึ่งหนึ่ง
สิบเอ็ดเหรอ
อืม
ถ้า ท่านผู้ชมนี่เลขหนึ่งหนึ่งนะครับ เลขอะไร หนึ่งห้า ใช่ป่ะหนึ่งหนึ่งห้า สองสามตัว โอเคเนาะหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งได้หนึ่งห้าได้
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า เดี๋ยวจะไปขอโชคกันท่านผู้ชม วันนี้มืดมากเนาะ วังเวง <laughs> ก็ไม่คิดว่าในช่วงเวลานี้เขาจะปิดไฟเนาะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาปิดไฟเร็วมากเลย เดี๋ยวดูอองหาเลขท่านผู้ชม
แต่ปกติน่าจะมีไฟเปิด
เออ ปกติเขามีไฟนะกลางคืนอะ แต่วันนี้ไม่มีเลยอะ มืดตึ๊บเลยท่านผู้ชมน่ากลัว มันก็วังเวงนิดนึงนะ
ของที่
ไหน เลขอะไร
เลขนี้เลขสองให้เลขเจ็ดนะ สอง
นี่
เลขสอง
นี่ไงเลขสอง นี่ก็สองนะ สองสองนี่ สองนี่ครับเลขสอง ใช่ไหมออง
นะ
นี่นี่ก็สองเนาะ
เอาเลขสองใช่
นี่ก็สอง แล้วมันมีเจ็ดสามอยู่งี้ท่านผู้ชม
เนี่ย
นี่ นี่เลขสามป่ะนี่เลขสามอันนี้เลขเจ็ด สามแต่แต่มองทางนี้เป็นเลขหนึ่งนะ
อืม
แต่ถ้ามองนี้มันจะเป็นเลขเจ็ดเห็นไหมดูในกล้องมันจะเป็นเลขเจ็ดเลย
เจ็ดสาม
เจ็ดสามเลย นี่อันนี้ก็เลขเจ็ดท่านผู้ชม อืม
เจ็ดสามหรือหนึ่งสามตัวดีๆ มีเลขสอง
อืม สอง เจ็ดสามอันนี้สองท่านผู้ชมอันนี้แล้วก็นี่เป็น เจ็ดสาม ไปท่านผู้ชมจะพาไปอีกฝั่งหนึ่ง จริงๆแล้วเรามาที่นี่ค่อนข้างที่จะบ่อยท่านผู้ชมแล้วก็ได้เลขด้วยนะครับ อืม แสดงว่าก็ยังมีคนเข้ามาขอโชคอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าตรงเนี้ย เหมือนกับว่า มีรอย มีรอยการค้นหาเลขเหมือนกันมาตอนนั้น นานเหมือนกันนะเนี่ยที่ไม่ได้มาเพราะว่ามาตอนนั้นที่เลขเข้าห้าแปดใช่ไหมอองที่เรามากัน ตอนนั้นนะครับมา ช่วงนั้นมีเลขห้าแปดเข้านะครับก็หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้มาอีกนะครับ สามเก้า
นี่ ไม่โฟกัสเลยดูดิ เห็นเลขอะไรเก้าเนี่ย
เฮ้ยอองตรงนี้ดีกว่านี่นี่นี่ ขอนี้นี่
เห็น หมาก็เห่า
อืม
เห่าอะไรสักอย่าง
เป็นอะไร
เราไปหาไม่มี
ระแวง นะเสียง เสียงอยู่แถวนี้แหละ
เห็นปะ
นะเสียงอะไรไหมเหรอหมาเหรอ ส่องไปทางนู้นดิ หมาเหรอ
เออหมา
เนี่ยท่านผู้ชมนะ มันเหมือนแปด แปดเก้าหรือสี่เก้า
จะเห็นเป็นหนึ่งด้วยนู่น
ตรงไหน เนี่ยเหรอ
เออ
เนี่ยนะ
เออเออ
อืม ชัดไหม ตัวนั้นนะ
นี่สีดาวนี่แปดเก้านี่ไง สีดาวนี่มันแปดเก้าเห็นปะ
อืม
หรือว่าหกเก้า
มันได้ทั้งสองตัว ก็จะเงาขาวๆนี่เหมือนห้าสามเนาะนี่นี่ มันเลขห้าสามนี่ เนี่ย เห็นปะสีขาวๆอะ สี่แหละเอ้ยแปดแหละ แปดเก้าก็ได้สี่เก้าก็ได้ตรงนั้นนะ มาดูฝั่งนี้ท่านผู้ชมว่าจะเป็นยังไงนะ
ขาวหมด
วันนี้ยังจิตใจยังไม่สื่อกับเจ้าแม่เลยท่านผู้ชมตอนนี้นะ คือยังไม่ได้สื่อแบบว่า เออมันระแวง มันเกิดความระแวงคือ มันทั้งหมาของวัดด้วยแล้วก็เป็นสถานที่ที่มันมืดตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมมันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเราระแวงนะครับอืม ระแวงกับสถานที่เนาะ
อันนี้พี่เห็นเลขอะไรพี่
ไหน
สองห้าเหรอ
อืมคล้ายๆสองห้าเออว่ะชัดอยู่นะอองกล้อง มันสองห้า ไหนลองอันนี้ส่องดิ เห็นไหม ท่านผู้ชมดูดิ
เห็นดินะสองห้าชัดเลย
เอามือชี้ดิ สองห้า เฮ้ยมีเลขเก้าอยู่ข้างห้าเลยนะ
อืม
อันนี้ท่านผู้ชมนี่มันมีลักษณะคล้ายเลขเลขเก้าอยู่นี้ด้วยไหม เมื่อกี้ผมเห็นเป็นสองห้าแล้วก็มีเลขเก้าอยู่ตรงนี้สีขาวๆเนี่ยคือมันเลขเก้านะ หรือสองห้าสามวะ สองห้าสามหรือสองห้าเก้า เหมือนเก้านะ เพราะมันขีดตรงลงลงลงมา เนาะ สองห้าสามหรือสองห้าเก้า เนี่ย เนี่ยมันเหมือนเลขอยู่นะเนี่ย
สองห้า
สองห้า สองห้าเก้าหรือเปล่าเนี่ย
สองห้าสองเลยนี่เลขสองเอ้ย
อืม
ดูนะดูนี่นี่ก็เลขสอง
อืมตัวใหญ่ๆ
นี่ก็เหมือนสองห้าเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนสองห้าเหมือนกัน เฮ้ยนี่สองสาม มันเลขแบบนี้สองแล้วก็สามแบบนี้เลย
เฮ้ย มองงี้เป็นเลขเหมือนเลขเก้าห้าเนาะ เนี่ย
เออเก้าห้าว่ะ
เหมือนเก้าห้าหนึ่งอ่ะเนี่ยมีเก้าห้าแล้วก็เลขหนึ่งตรงนี้ ว่าไหม เหมือนเก้าห้าเนาะ
เออแต่ที่เงาเงาดำๆนี่ก็เหมือนสองสามนะนี่นี่นี่ นี่สองสามเลยวะอันนี้เลขสองนี่เลขสามแบบนี้เขียนแบบสองแล้วก็
อืม อ๋อ
สามแบบนี้
อ๋อเออเห็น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 แล้วตรงนี้ท่านผู้ชมนี่
เห็นดำๆมันเห็นสองสาม
ดำดำ เหมือนสองสาม
เฮ้ย อันนี้เลขเหมือนเลขสองเป็นแบบนี้
อืมใช่
แล้วก็อันนี้เหมือนเลขสามเป็นแบบนี้มันสองสามเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่
อันนี้ก็เป็นเหมือนเก้าเก้าห้าหรือหรือว่าสองห้า
เก้าก็ได้ อ่า สองห้า
นะนี่บริเวณเนี้ยบริเวณเนี้ยอ่า
อืม
แต่อันนี้เหมือนเลขสองสาม
ใช่
สองสาม
เฮ้ยได้เลขแล้ว ชัดว่ะ เนาะ
เฮ้ยนี่เลขเลขอะไร
อันนั้นอ่ะ
เจ็ดเหรอ
มันเหมือนที่แรกพี่เห็นเป็นห้าเนี่ยห้าหกห้าหกแปด ในเลขห้า
ไม่เลขเจ็ดอย่างนี้
เออแต่นี้มันเจ็ดดำๆไง
เจ็ดใหญ่มาก
อันนี้ก็เหมือนอะไรเหมือนห้าเหมือนเก้า ตัวใหญ่ๆเนี่ยเหมือนห้าป่ะ อันนี้มันเลขเจ็ดนะท่านผู้ชมนะ
อ่า แต่เราได้อันนี้ได้เลขอะไรนะ
อืม อันนี้ชัด
เจ็ด วันนี้เราได้เลขอะไร
เมื่อกี้มันมีเลขที่เรา ส่องฝั่งนู้นท่านผู้ชมเนาะมีเลขอยู่อยู่ตรงนี้เป็นสองเจ็ดสาม สองสามเจ็ด
ใช่
เนาะจุดแรกที่เมื่อกี้ที่เห็นสองสามเจ็ด แล้วฝั่งนู้นเป็นเลขหนึ่ง ห้าสามหรือเจ็ดห้าสามมีสองจุดนะแล้วจุดนี้ก็จะเป็นเก้าห้าก็ได้ท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้เก้าห้าก็ได้แล้วก็ สองสองห้าแล้วก็สองสามใช่คือชัดมากท่านผู้ชมเมื่อกี้เห็นเนาะไม่คิดว่ามันจะแบบ มาตอนตอนท้ายแบบนี้เลขมันชัดมากแล้วที่เห็นเมื่อกี้เนาะ เออเราฝากท่านผู้ชมลองช่วยกันตีเลขนะท้ายคลิปวิดีโอท่านผู้ชมนะว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรนะครับแล้วก็วันนี้พามาอยู่ที่วัดปราสาทท่านผู้ชมเนาะมาขอเลขกับแม่ตะเคียนสองพี่น้องวันนี้ท่านผู้ชมเนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับโชคกับแม่ตะเคียนตรงนี้นะครับวันนี้ผมกับอองต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกับคลิปวิดีโอที่วัดปราสาทแห่งนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมใครเห็นเลขอะไรอยู่ในคลิปวิดีโอเราส่องจุดไหนให้ดูแล้วเห็นเลขอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อ่ะท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นะ มีเลขอยู่ท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ เป็นเลขของเขาจุดไว้นะ มีเลขจุดไว้ท่านผู้ชมเนาะมีตัวเลขด้วยนะ เป็นเลขนี่หก
แปดห้า
แปดห้า
หกก็ตีเป็นเก้าก็ได้เลย
อืม อีตัวนี้ก็มาแค่ครึ่งตัวนะ เป็นสามบัว
แปด
แปด อืม เก้า
แปดห้าหกแปดห้า
แปดห้าหรือหกแปดห้า ได้เลยท่านผู้ชม